สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ครับมีจอนเดียร์ 5055E มานำเสนอนะครับ ตัวนี้ครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ ราคานำเสนออยู่ที่ 585,000 บาทครับ ราคานี้ก็ รวมค่าบริการจัดส่งครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ ดูแลก่อนส่งลูกค้าครับ ตัวนี้ลูกค้ามองหาอยู่ก็จะเป็นตัวที่มาน้อยหน่อยนะครับ ช่วงนี้ครับ ก็เพิ่งเข้ามาครับ ราคานำเสนออยู่ 585,000 บาท หางอุปกรณ์ต่อพ่วงก็จะเป็นผานบุกเบิกหรือผานพวน ลูกค้าเลือกได้ครับ รถคันนี้ก็จะเดิมๆครับ ดูตามจุดยึดน็อตต่างๆ ดูตามเพลาล้อหน้า ดูตาม ที่ต่างๆครับ ยังไม่มีรอยรื้อครับ ฝาไฮยังไม่มีรอยเปิด เกียร์ไม่มีรอยรื้อครับ เครื่องยนต์ก็จะเดิมๆครับ ไม่มีรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้น ยางเดิมติดรถมา4เส้นนะครับ สภาพก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับ ดอกก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็ประมาณเนี้ยดอกก็ ยังดอกลึกอยู่ครับ เพลาแขนยกโซ่ข้างทุกอย่างก็จะเดิมๆครับ มาพร้อมผานบุกเบิก3แต่ลูกค้าไม่ชอบผานบุกเบิก3เราก็ จัดหาผานพวนให้ ครับ ลูกค้าก็เลือกได้ ตามความจำเป็นของลูกค้า ลูกค้าชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ 585,000 บาท เป็นรถเกรด สวยๆครับ เบาะก็ประมาณนี้ครับ ยังไม่ขาดนะครับ สีก็ยังดูสดๆอยู่นะครับ เกียร์ไม่มีรอยเลื้อครับ ทุกอย่างก็จะดูเดิมๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ จะเป็นเครื่องยนต์3สูบ แรงดีประหยัดน้ำมันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็พิเศษตรงไม่มีรอยรื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเดิมๆทุกอย่างก็จะเป็น ติดมาจากศูนย์ยังไงก็อย่างนั้นแหละครับ แบตเตอรี่ก็เป็นลูกเดิม ติดรถมา มีดสลักพวกนี้ก็ยังฟิตอยู่นะครับ นี่ครับ ช่วงหน้าก็จะประมาณนี้ครับ ยังไม่มีรอยรื้อ เจ้าของเดิมรักษาดีมากครับ สนใจก็โทรครับ 087-2244023 ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเพจดีเยี่ยมแทรกเตอร์ รถไถมือสองดีเยี่ยมแทรกเตอร์ เรามีสินค้าให้เลือก เยอะแยะนะครับ ติดตาม Facebook ด้วยนะครับ ติดตาม YouTube ด้วย สวัสดีครับ เดี๋ยวพาเดินดูรถอีกรอบนะครับ สวยๆอย่างนี้ มีเวทวงแถมด้วยนะครับ ผ่านก็ประมาณนี้ เดินดูใกล้ๆให้ลูกค้าดูใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆก็จะไม่เห็นว่ารถมันเดิมขนาดไหน ประมาณนี้ครับ